เราตัดผมเลยไหม
จะตัดผมตรงนี้เลยเหรอ
I wanna be you na be คนเมื่อกี้
หน้าตาลูกแบบ
ได้ไหมที่แหว่งแหว่งของเรานั้น <laughs> ต้องได้รับการแก้ไข I wanna be you na be
ยูนาบีแบบฉันตัดเอง
ถึงแล้ววันนี้มาตัดที่ The Lounge นะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราให้พี่ไก่เปลี่ยนลุคให้เรา อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อะไรที่ไม่ใช่ทางเราเราก็อย่าหาทำ <laughs> ไม่ได้ตัดผมมาโอ้กี่ปีแล้วอะ
ตั้งแต่โห
น่าจะ12 ปีได้ ลูกๆต้องกรี๊ดแน่เลยอะถ้าเห็นผมแม่อะ <laughs>
No, I don't know you.
หน้าเหมือนพี่พลอยเลย
โกนหัวไปเลยครับเลยเหรอ I wanna be ยูนาบียูนาบีแบบฉันตัดเอง
ตลกมากเลยอะพลอยอะ
เราตัดผมเลยไหม
จะตัดผมตรงนี้เลยเหรอ อย่า
ลูกบอกยา
เอาไป
I wanna be you na be
สั้นเท่าไหร่
สั้นเท่าพี่ยูนาบีคนเมื่อกี้
หน้าตาลูกแบบเป็นกังวลมาก
ได้ไหม ลูก คือแบบจะร้องไห้แล้วเนี่ยลูกแบบมามีจะตัดสั้นแค่ไหนนาลูกสาวบอกวิ่งมา3 รอบแล้วนะตัดตรงๆเลยใช่ปะ
ใช่
เธอ
ชุบจริงๆครับ
ทุกคนผม ตัดตรงไปไหมเธอเขาก็ตัดตรงอย่างเงี้ยแหละใช่ปะ
ตาต้าบอกว่าสั้นมาก
เธอ เฮ้ย ตัดจริงตัดจริงไม่ได้ปิ้งย่างตรงไหมอะพลอยไม่เห็นเลย
ไม่ตรง
และแล้วค่ะ
Hello.
ก็ ผมที่แหว่งแหว่งของเรานั้น <laughs> ต้องได้รับการแก้ไขเช้านี้นุงก็เลยพาเจ้มาแล้ว
ตามสัญญา
คือนางก็มีความแบบทนไม่ไหวแล้วเราอยู่กับผมที่แหว่งแบบนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ก็เลยจะขอมาเปลี่ยนลุคเลยละกัน <laughs> ไหนๆเราก็ตัดผมแล้วได้ผมทรงแบบใดๆของเรามาเพราะจริงๆพลอยก็ผมยาวแบบเนี้ยยาวตรงมานานมากแล้วก็อาจจะถึงโอกาสแล้วล่ะที่ไหนๆก็เปลี่ยนลุคไปเลยละกันเนาะตัดสั้นเลยเนาะเคยสั้นครั้งหนึ่งแบบมันก็สบายดีนะอะล่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นยังไง
โอเค
จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าผมทรงที่เราตัดมามันก็สวยอยู่นะ อยู่ว่าไหม จริงๆวิธีเนี้ยมัน work อยู่ถ้าเกิดว่า
ไม่ตัดเบี้ยว
ไม่ตัดเบี้ยว <laughs> ใช่แต่ว่าพลอยอ่ะตัดแล้วมันเบี้ยวขึ้นมันก็เลยเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแหว่งอ่ะ <laughs> มันเลยแหว่งแต่จริงๆอ่ะมัน work อยู่คือแบบมันก็เก๋นะดูสิมันมีความเป็นแบบเป็น layer เลยเราว่าเราซ่อมเถอะเพื่อความปัง ก็เลยว่าเปลี่ยนลุคไปเลยละกันถือโอกาสนี้เป็นการเปลี่ยนลุคไปเลยจ้ะเดี๋ยววับไปร้านทำผมกัน ถึงแล้ววันนี้มาตัดที่ The Lounge นะจ๊ะ เอาละ ได้เปลี่ยนลุคกันแล้วล่ะ หนูก็เลยว่าถ้าจะเปลี่ยนลุคไปเลยเราแบบเราสั้นแบบ
เป็นบ๊อบหรือว่าเป็น
ตอนนั้นเมื่อก่อนหนูก็เคยมาตัดกับพี่ไก่ครั้งหนึ่งที่แบบเป็น feel บ๊อบแบบเทๆหน่อยแล้วก็
อ๋อ
ข้างหลังมันจะแบบ
ทุยๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ทุยๆหน่อย ดีไหมหรือว่าควรจะแบบ feel
พี่ว่าตอนเนี้ยถ้าให้มันจะสมัยใหม่นะ
ค่ะ
เป็นตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย สักขนาดนี้เลยไหมไหนๆก็จะเปลี่ยน
อ
สั้นไปไหมื
ม
โหสั้นอยู่นะ
สั้นอยู่นะ สั้นอยู่นะแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราให้พี่ไก่เปลี่ยนลุคให้เรา อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ จะ bye bye น้องผมยาวแล้วนะ
หน้าเด็กลงนะ
เฮ้ย
หน้ารวบเนี่ย
นะ
โอ้ยอะเอ้ยอะ
อืม
ทำไมพี่ไก่เขาตัดตรงปึ้งเลยอ่ะเธอ
วันก่อนไม่ใช่อย่างนี้ดิ
ใช่
I wanna be ยูนาบี
โอ
<laughs>
้ ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเชิญสาได้เลยค่ะ
ของฉัน เชิญสาได้เลยขอบคุณค่ะอุ้ยเก็บไว้นะเก็บไว้นะเป็นที่ระลึก
เก็บไว้เผื่อไปบริจาคได้
ไปบริจาคได้เลยจ้ะ เหลือเท่านี้แล้วจ้ะ โอ้ยเหมือนน้องคิมเบอรี่เลย และน้องลิซ่าเอ้ย รู้สึกว่าน้องลิซ่าเขาก็สั้นแบบนี้แหละดาราที่ชื่นชอบคือ น้องคิมกับน้องลิซ่า
อันนี้น้องอะไร
น้องพลอย <laughs> ลูกๆต้องกรี๊ดแน่เลยอะถ้าเห็นผมแม่อะ <laughs> เพราะว่าลูกคงไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนี้ ก็เลยแบบอ่ะตัดก็ตัดจ้า แล้วพอตัดก็เลยแบบอุ้ยแอบเห็นเขาทำวิธีนี้กันแล้วแบบมันได้ออกมาเป็นทรงเราก็เลยลองมัดรวบแล้วก็ตัดเลยจ้า แต่ยังไงก็ต้องมาแก้ทรงเพราะหนูตัดเบี้ยว หนูตัดแบบไงล่ะ
ทำสีด้วยไหมล่ะ
อย่างก่อนตัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมว่ากันอีกที ทรงน้องลิซ่าไง แอบเห็นน้องลิซ่าเขาก็สั้นมากนะตอนแรกคนดูในไลฟ์บอกว่าให้ตัดแบบยูนาบี
ยูนาบีน่าจะอันนี้น่าจะสั้นกว่ายูนาบีละ
เดี๋ยวข้างหน้าพี่จะทำแบบคล้ายๆเหมือน layer เบาๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันผมมันยังยาวไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
รอดูนะคะรอชมนะคะ จะมีลอนหน่อยๆหรือแบบจะแบบอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ม้วนเหมือนอะไรก็ได้
เรายังสามารถจะแบบจะม้วนได้จะลอนจะแบบ
ใช่
เล่นปลายได้อยู่ ดูสิ สั้นแบบนี้แล้วจ้ะ ดูสิ
อย่าลืมแฮชแท็กป้าไก่กรรไกรทองด้วยนะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้แอบถ่ายแล้วค่ะทองหมดเลย
แน่นอน กรรไกรสวยมากถึงตัวเองตอนเด็กๆอะ ตอนเด็กๆก็ตัดผมบ๊อบเนี้ยนะเด็กแบบอนุบาลนะ
ใช่
อนุบาล3อะ หนูไว้ทรงนี้แหละมีหน้ามาด้วย ย่าตัดให้ เรายังไม่เคยตัดผมให้ลูกเลยแต่ย่าเราตัดให้เราตลอดเลยตอนเด็กๆเราไม่กล้า
ดูจาก skill
ดูจาก skill แล้วก็ถูกต้องแล้วเนาะที่ไม่ได้ตัดให้ลูกอะเนาะ
แล้ว ลูกคงไม่ให้ตัดหรอก
ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ทางเราเราก็อย่าหาทำ <laughs> โอ้ เป็นไงคะ ดูคลิปแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ว่ายังไงชอบไหม การเปลี่ยนลุคนี้ โอ้เสร็จแล้ว เป็นยังไงล่ะ ดูสิ
อืม
อุ้ยดูเด็กลงเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะพี่ไก่
<laughs> นะจะไดตรงก็โอเควันไหนอยากจะมีลูกเล่นอะไรให้มี texture เราก็ม้วนแค่เบาๆผิว
ใช่เหมือนแบบว่าให้มันแบบ messy messy หน่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเป๊ะๆอะไรมากแบบมีความแบบอย่างเงี้ยได้อยากจะเป็นลุคเซอร์เซอร์ก็ได
ๆใช่ <laughs> ใช่ เออ้
แบบปอยหวานปลายหวานก็ได้หรือจะเป็นแบบเปรี้ยวก็ได้
เปรี้ยวก็ได
พี่ไก่ปรับมาให้แบบสามารถปรับเปลี่ยนลุคได้อยู่อย่างนี้
้
สั้นละจ้ะ โอเคนะเปลี่ยนลุควันนี้ค่ะได้ผมสั้นกลับบ้านแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ลูกๆกันว่ากลับบ้านไปแล้วคุณแม่เปลี่ยนลุคแบบนี้จะเป็นยังไง ไม่คุ้นเลยอะเบาหัวมาก รู้สึกว่าหัวเบามากเลยตอนนี้ โอเคกลับถึงบ้านแล้วนะ เซอร์ไพรส์ลูกกับสามีก่อน ดูซิว่าเขาจะว่ายังไงกับทรงผมใหม่ของมามี่ เซอร์ไพรส์
No, I don't know you.
I don't know you เลยเหรอ ชิลินฮะ
I don't know you. I don't know you, sorry.
Hello ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยเข้ามาดูหน่อย
มีคนใหม่ดิ
มามีคนใหม่มามีคนใหม่
มามาดูแก่
มาดูชัดๆตรงนี้มาดูตรงไฟสว่างสว่างว่ามามีสวยไหมเป็นยังไง
แก่ มาดูแก่อะ ดูแก่
ฮะ
ดูแก่ขึ้น
แก่ตรงไหนอะ
แก่ขึ้น
เขาบอกตัดแล้วมันจะเด็กลงนะไม่ใช่แก่ขึ้นนะ
แก่ขึ้น
เป็นยังไง
แก่
มาม่าคนใหม่ชอบไหมชอบมาม่าลุคใหม่ไหม
Not bad.
Not bad เหรอชิต้าบอก not bad ชอบไหมคะ
Well, I didn't cut that short.
ให้กี่คะแนน
ว่ามีแล้วอันนี้ของเพิร์ดอ่ะ
ให้กี่คะแนน
5 out of 10 คะแนน
เอาไปด้วย ให้กี่คะแนน
10 คะแน
ให้
5 out of 10.
ห้าเองเหรอ
ให้5เองเหรอชิลินให้กี่คะแนนคะ
ทำไมนักเกิลไม่ตัดอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะสงสัย
นี่ไง ดูพี่โน่ผมทรงใหม่
ทำไมนักเกิลไม่ตัด
นี่เปลี่ยนลุคกันทั้งบ้านเลยตอนนี้อันนี้ก็เป็นโอป้าเลยนะทรงนี้อ่ะไหนดูสิคะ
ทำไมนักเกิลไม่ตัด
ไหนดูทรงโอป้าแม่ชอบทรงโอป้ามากเลยเพราะว่ามันแบบ
ดูโอป้าก่อน อันยองอาเซโย
ของชิต้าไม่ curly เลย
เวลาเห็นชิโน่
เออชิต้าไม่ curly เลย
เห็นชิโน่ผมทรงนี้แล้ว
มา
คอยจะบอกว่าอันยองโอป้าตลอดเลยโอเคก็เซอร์ไพรส์ทุกคนด้วย
มามี
ลุคใหม่
I'll give you a 9 out of 10.
ชิลินให้9คะแนนเหรอ
But since your hair is short,
อ่าฮะ
way, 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 that's why it's a 9.
ชิลินให้9คะแนนแน่ได้9คะแนนจากชิลินแล้วทุกคนล่ะคะให้กี่คะแนนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าชอบกันไหมถูกใจกันหรือเปล่ากับผมทรงใหม่ของหม่ามี
อะไรศูนย์
โอเค
Well, this looks
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะคะคลิปนี้ไปกันละบ๊ายบา ย
It's only 1 second, right?
ไม่ได้ตัดผมมาโอ้กี่ปีแล้วอะ นานมากเนาะยูเนาะไม่ได้สั้นแบบเนี้ย
ตั้งแต่โห
กี่ปีแล้วอะยูว่า
โอ้
โอ้
12 33
เกินเนาะ
10ประมาณนั้นอะ
น่าจะ12 ปีได้